น่าจะเข้าคือเก่าแล้วผมว่านะ
ครับ
มันเป็นสูตรใหม่ครับพ้นพ่อครับพ้นพ่องวดงวดที่แล้วนะครับ
อ๋อเป็นสูตรใหม่
เป็นงวดแรกเลยนะครับที่มันเข้านะ
ครับ กัสิมา
มาลองเบิ่งงวดที่สองมันสิเข้าอีกบ่ครับมันสิเดินมันสิต่ออีกบ่ครับ
ตามต่อใน <laughs> แม่นครับผม ครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีครับพี่น้องครับผม วันนี้แอดมินเกาไม่เสียจะพาพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมตามต่อแนวทางเลขของอาจารย์หรือว่าเซียนชัยยาได้อครับผมครับ เซียนชัยยาเพิ่นกะอยู่ทางเมืองเลยเนาะพี่น้องเนาะครับ แอดมินเกามาเชียร์กับน้ำเชียร์ก็เคยนำเสนอแนวทางอาจารย์อยู่ อ่าช่วงหนึ่งนะครับผมแล้วก็บ่ได้นำแนวทางอาจารย์มานำเสนอในช่วงอ่าที่ผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะครับผมแต่พอดี ไปเบิ่งในไลน์ครับพี่น้องเนาะ เพราะว่าไลน์เก่ามาแชร์กับน้ำแชร์ก็ถือว่าอ่า ถือว่าหลายอยู่ครับผมแล้วครับบางทีก็อ่านบ่ทั่วถึงต้องขอโทษขออภัยด้วยครับผม วันนี้ เลขอาจารย์บางหันเขาทั้งบนทั้งล่างนะครับพี่น้องเนาะครับผม กับมาไล่ย้อนเบิ่งไปกับเขาเดินดีอยู่ครับผม งวดบางหันเพิ่นก็ ให้เขาเทิงแปดสามเนาะพี่น้องเนาะตัวเน้นพร้อมครับผมวิ่งบนแปดแล้วก็ เลขล่างอาจารย์กะ มีเลข เด่นล่างพร้อมเนาะพี่น้องเนาะสี่หกสามแล้วก็ จับคู่ให้เน้นให้สี่สองพร้อมกับผมกับอาจารย์เชียนไชยาเนี่ยพี่น้องเนาะครับ สำหรับงวดวันที่หนึ่งกันยายนก็เลยอาจจะนำแนวทางของอาจารย์มาให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้รับชมกันครับผมพิจารณาเบิ่งไปนำกันกับเก่ามาแชร์ได้ครับผมเพื่อได้โชคได้ลาภกับอาจารย์เชียนไชยาครับผม ครับ ก่อนที่เบิ่งแนวทางตัวเลขของอาจารย์แอดมินก็มาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณอาจารย์ด้วยครับผมที่ เมตตาแนวทางให้กับเก่ามาเชียร์กับพี่น้อง เอฟ ซี ส่งต่อครับผม ครับเมตตาแนวทางให้กับให้ตาแนวทางให้กับเก่ามาเชียร์ส่งต่อพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม ครับ ก็เช่นเคยได้อครับพี่น้องฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาเชียร์ในเด้อครับผม ไปเบิ่งแนวทางเลขของอาจารย์เลยครับผม เพื่อว่าจะอ่ามาแบบงวดวังหันเนาะพี่น้องเนาะ เต็มเต็มเทิงบนเทิงล่างเลยครับผม
ฮัลโหลครับ
อาจารย์ครับแอดมินเก่ามาเชียร์สวัสดีอาจารย์เซียนชัยยาครับผม
ครับสวัสดีครับผม
ครับโอ้อาจารย์ ครับบ่ได้นำเสนอแนวทางอาจารย์กับหลายงวดเลยนะครับผมแต่ว่าโอ้น่าเสียดายเนาะอาจารย์เนาะ
ครับเพราะว่า
งวดบางหันกันมาเห็นในไลน์โอ้ยทั้งบนทั้งล่าง เต็มเต็ม ครับ
ครับ
ต้องขอโทษขออภัยอาจารย์หลายๆด้วยครับผม เพราะว่า มีหลายพันไล่อยู่ครับผมแบบว่ามันทับถมไปเรื่อยๆครับผม พี่น้อง เอฟ ซี ก็ส่ง มาให้หลายอยู่ครับ
ครับครับว่าเป็นหยังล่ะครับ
ครับ ก็เลย พอดีก็เลยอยากจะนำเสนอให้พี่น้อง
แต่ว่า
เอฟ ซี ในงวดนี้ครับผม ครับ
ครับเมื่อเมื่อมันเมื่อมันเข้าคืองวดที่แล้วเนาะ
แม่นครับผม เพื่อเขามันเครื่องงวดว่าหัน เทิงบนเทิงล่างเลยครับผมเทิงตัวเด่น ครับ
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 บางเรื่องถึงตัวเด่นทั้งบนทั้งล่างเนาะบ่ได้กลับพร้อม
ครับผม โอ้งามอีหลีอาจารย์เลขอาจารย์
ครับ
ได้คือยังมาหันโอ้สุดยอดเลยครับผม ครับ
วันนี้
เอา
งวดงวดที่แล้วก็มันก็เป็นหลักหลักสิบหลักหน่วยนะครับมันมันก็เลยบ่ได้กลับนะครับมันเข้าตรงเลย
แม่นอยู่ครับผม
วันนี้ก็น่าจะเข้าคือเก่าแล้วผมว่านะ
ครับ
มันเป็นสูตรใหม่ครับคนพ่อครับคนพ่องวดงวดที่แล้วนะครับ
อ๋อเป็นสูตรใหม่
เป็นงวดแรกเลยนะครับที่มันเข้านะ
ครับ กัสิมา
ว่าลองเบิ่งงวดที่สองมันสิเข้าอีกบ่ครับมันสิเดินมันสิต่ออีกบ่ครับ
ตามต่อใน <laughs> แม่นครับผม ครับ กับพร้อมแล้วครับผมอาจารย์สำหรับแนวทาง ลองไปพิจารณาเบิ่งครับผม
ครับ เอา ครับเขาเรื่องเลยเนาะแบตเบิดก่อน
ครับผมครับ
ครับ เอาสิบบนก่อนครับสิบบนห้าหกเจ็ดครับ
สิบบนห้าหกเจ็ด
ครับ เน้นไปที่หกกับเจ็ดครับ
เน้นหกกับเจ็ด
จับคู่บน
ครับผม คู่บนจับ
ห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่ง
ครับ หกหนึ่ง
หกหนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง
ห้าสอง
ห้าสอง
หกสอง
หกสอง
เจ็ดสอง
เจ็ดสอง
แล้วก็ ห้าสาม
ห้าสาม
หกสาม
หกสาม
เจ็ดสาม
เจ็ดสามครับผม
ครับ
ครับ
เน้น เน้นไปที่เจ็ดหนึ่งครับหกหนึ่งครับ
เจ็ดหนึ่งกับหกหนึ่งครับผม
ครับ หลักหน่วยมันก็หนึ่งสองสามครับบนล่าง
ครับผม อันนี้หน่วยบนรางบ่ครับผม
ครับหนึ่งสองสามนี่คือหน่วยบนล่างครับ
หนึ่งสองสาม ครับ
ข้างบนเน้นเป็นหนึ่งหนึ่งกับสองครับข้างบนหลักหน่วยนะครับ
ครับผม หนึ่งกับสองหน่วย
ครับส่วนข้างล่างนี่เน้นไปสองกับสามครับ
ครับผม
หลักหน่วยครับหน่วยล่าง
หน่วยล่างครับผม สองกับสาม ครับ เลข เลขชุดนี้เป็นเลขบนอย่างเดียวป่ะครับผมนี่
ครับ อันนี้อันนี้อันนี้สูตรล่างนี่ผมกำลังสิบอกเลยครับนี่
อ๋อครับผม
คำว่าหน่วยล่างนี่ผมบอกไปแล้วเนาะเมื่อกี้นี่
ครับผมหน่วยล่างบอกแล้ว
เป็นหนึ่งสองสามแต่ว่าล่างนี่ผมเน้นสองกับสาม
ครับ
แล้วครับสิบบนเออสิบล่างก็มี ห้าหกแปดครับ
สิบล่างห้าหกแปด ครับ
ครับ ตัวผมเน้นก็มีห้ากับแปดครับ
ห้ากับแปด
ครับ
ครับผม
จับคู่ล่างครับผม
จับคู่ล่าง
ห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่ง
ห้าสอง
ห้าสอง
ห้าสาม
ห้าสาม
หกหนึ่ง
หกหนึ่ง
หกสอง
หกสอง
หกสาม
หกสาม
แปดหนึ่ง
แปดหนึ่ง
แปดสอง
แปดสอง
แปดสาม
แปดสาม
ครับ ตัวเน้นก็คือห้าสองหกสองแปดสองครับ
ห้าสองหกสองแปดสองครับผม
ครับ
ครับ
เน้นที่สุดก็คือห้าสองครับ เน้นเน้นสุดๆนะครับ
เน้นสุด ครับ แล้วก็มาเลขสามตัวเนาะอาจารย์เนาะ
ถ้าสามตัวบ่มีให้นะครับมันมันบ่ใครแม่นนะครับงวดก่อนมัน มันได้หก
อ๋อ
มันได้หกแปดสามมันก็บ่เข้าครับผมก็เลยสิบ่ให้ผมให้แค่สองตัวครับ
หก หกแปดสาม ครับ ก็คือว่าหลักร้อยบ่นิ่งบ่ครับผม
ครับลัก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 ลอยมันบ่นิ่งครับผม
ครับ ครับ ครับสองตัวก็โอเคแล้วอาจารย์ <laughs> ครับผม
ครับเอาแค่สองตัวก็พอเนาะ
เพราะว่ามันเป็นเลขบ่ต้องกลับเนาะครับเนาะ สิบเป็นสิบหน่วยเป็นหน่วย
ครับ
กลับจักหน่อยก็ได้ที่บ่อาจารย์
ครับ ก็พยายามเลขที่สองนะพยายามเล่น ในวัตถุก็ได้นะครับ
ครับผม เลขติดสอง
มีกันตัวหนึ่งกับ มีกันตัวหนึ่งกับหกสามแล้วครับหกสามตัวตัวกันตัวหนากันตัวนึงนะครับ
ครับผม เลขติดสองเลยครับผมอาจารย์ เพราะว่า หลักหน่วยอาจารย์มีทั้งบนทั้งล่างคือสองครับผม ครับอาจารย์ก็เลยให้เน้นติดสองไว้
ข้างข้างบนนี่ผมผมสิเน้นหนึ่งกับสองนะครับหลักหน่วย
ครับผม
และข้างล่างนี่ผมเน้นสองกับสามนะครับ
ครับ อืมลองเมืองได้ครับพี่น้องนี่ก็คือ
แล้ว
สูตรใหม่ อาจารย์มายังครับผม
เน้นหลักหน่วยบนนี่ผมผมสิเน้นหนึ่งนะครับ อันไหนให้ผมเด่นตัวเดียวผมเน้นหนึ่งครับเด่นหนึ่งตัวเดียวนะครับหลักหน่วยมันนะครับ
ครับผม หน่วยบนเน้นหนึ่ง
ครับ
ครับ
หน่วยล่างนี่ผมเน้นสองครับ
หน่วยล่างเน้นสองครับผม
ครับ
ครับ นี่ก็ลองเมืองนะครับพี่น้อง เพราะว่าเป็นสูตรใหม่ของอาจารย์งวดว่างหันกะ อาจารย์ได้ส่งมาในไลน์กับพิสูจน์แล้วครับผมเขาทั้งบนทั้งล่าง เดี๋ยวแอดมินก็มาเชียร์จะลงให้เบิ่งนะครับผมที่อาจารย์ส่งให้ครับผม สำหรับงวดนี้ก็เป็นงวดที่สองครับผม สำหรับสูตรของอาจารย์ เพื่อเดินดีเนาะพี่น้องเนาะก็มาแชร์กับนำเสนอให้พี่น้องเพื่อได้โชว์ได้ลาภกับพี่น้อง เอฟ ซี ที่รอรับชมรับฟังเลขของอาจารย์ชัยยาครับผม ครับ อาจารย์ขึ้นอีกนิด
วันนี้ก็ลองตามตามเบิ่งนะครับ เพื่อมันเดินต่อนะครับ
ครับผม เพื่อเดินดีต่อนะครับผม
ครับเพื่อมันเดินดีต่อครับ
ครับ เอาครับอาจารย์เอ็ดมินก็มาแชร์กับสิรบกวนเวลาของอาจารย์สำนีแล้วครับผม ครับ
ครับ
ครับขอบขอบคุณอาจารย์ครับผม
ครับครับสวัสดีครับ
ครับเดี๋ยวเอ็ดมินก็มาเชียร์จะนำแนวทางไปสู่พี่สู่น้อง เอฟ ซี ครับผม ครับผม ครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผม อาจารย์เซียนชัยยาเนาะพี่น้องเนาะสำหรับงวดนี้ก็จะเผยจะผ่านได้ครับผม เพราะว่าอาจารย์ส่งให้กับกอมาเชียร์กัน เขาทั้งบนทั้งล่างเนาะพี่น้องเนาะงวดบางหันเป็นที่น่าเสียดายครับผมบ่ได้เอาอาจารย์ลงครับผมเพราะว่าก็หัวก็สิมาเบิ่งในไลน์ครับผมมือ สามสี่มือที่ผ่านมานี่เองครับผม เอาพี่น้องบ่เป็นหยังครับผมงวดนี้ก็ลองไปรับชมกัน เพื่อได้โชว์ได้ลาภเนาะพี่น้องเนาะพิจารณาเบิ่งเอาครับผม ครับท้ายคลิปนี้แอดมินก็มาแชร์กับขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี ถูกหวยและเงินไปนำกันเด้อครับผมงวดวันที่ หนึ่งกันยายนหกสิบห้าสุขุสุขคนครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ